สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว อดีตทูตฟันธง เพนกวินเป็นนายกได้ดีกว่าประยุทธ์ ซัดทำงานห่วย ไร้ประสิทธิภาพ นายรัฐชาลีจันทร์ เจ้าของเพจทูตนอกแถว และอดีตเอกอัครราชทูตไทยในหลายประเทศ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กทูตนอกแถว The Alternative Ambassador ระบุว่า พอเถอะครับพวกคนแก่ทั้งหงอกและดำ มีข่าวเล็กๆใน BBC ที่ไม่เห็นสื่อไทยเอามาเสนอ เป็นเรื่องของเว็บไซต์ข้อมูลเกี่ยวกับโรคโควิดในออสเตรเลีย ชื่อ CovidBaseAU ที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ อย่างเป็นระบบและเข้าใจได้ง่าย จึงเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางในหมู่ชาวออสเตรเลีย แต่ที่มันกลายเป็นข่าวขึ้นมาก็เพราะภายหลังมีการเปิดเผยว่าคนที่ทำเว็บไซต์ดังกล่าว ชื่อแจ็ค เวสลีย์ และดาร์ซี่ ทั้งสามเป็นเพียงเด็กวัยรุ่นอายุ 14-15 ปีแค่นั้น ทั้งนี้แจ็คคือหนึ่งในผู้ทำเว็บไซต์บอกว่าสาเหตุที่พวกเขาทำมันขึ้นมา เพราะรู้สึกขัดข้องใจว่าทำไมไม่มีเว็บไซต์เรื่องโควิดที่เข้าใจได้ง่าย และข้อมูลเป็นระบบเลย แต่ไม่ได้คิดว่าจะได้รับความนิยมขนาดนี้ที่อยากเอามาเล่า เพราะเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อและพูดมาตลอดว่าเยาวชนสมัยนี้เก่งมาก และในเรื่องการดำเนินการแก้ไขปัญหาโควิดนั้น คนที่แก่ๆอายุมากทั้งหลาย ไม่สามารถมาคุยได้ว่ามีประสบการณ์มากกว่า แล้วจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้ดีกว่าคนอายุน้อยกว่าเพราะที่แน่ๆคือเรื่องโควิดนี้ไม่มีใครมีประสบการณ์มากกว่ากันหรอก โดยครั้งสุดท้ายที่โลกเผชิญอะไรแบบนี้คือโรค Spanish Flu ที่ฆ่าชีวิตของคนไปหลายสิบล้าน ตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเวลากว่า100 ปีมาแล้ว ซึ่งคนรุ่นนั้นก็ตายไปเกือบหมดแล้ว โดยเหตุนี้จึงถือว่าเราต่างมีประสบการณ์โควิดเท่ากันหมด ไม่มีใครมีมากกว่ากันแต่ด้วยความที่คนรุ่นใหม่มีความเข้าใจทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ตลอดจนวิธีและช่องทางสื่อสารมากกว่า ผมมีความเชื่อเสมอว่าการแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะของคนไทยจะดีกว่านี้มากหากเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากกว่านี้ ไม่ใช่แบบหมอหัวงอกที่ออกมาเชียร์วัคซีนยี่ห้อหนึ่งอย่างยอมไม่ลืมหูลืมตา โดยที่ใครๆเขาก็รู้ว่าคุณภาพต่ำและยังทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องสังเวยชีวิตแม้จะฉีดวัคซีนที่ว่าไปแล้ว2เข็มก็ตาม และไม่ใช่พวกคนแก่หัวดำหัวงอกที่จะด้วยความโง่หรือโลภอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ยอมร่วมโคแวคยังผลให้ไทยไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพและทันการที่มีส่วนทำให้ต้องมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากโรคนี้รวมทั้งความพินาศวอดวายทางเศรษฐกิจที่ตามมาแม้กระทั่งอเมริกาเขาจะบริจาควัคซีนไฟเซอร์เพิ่มให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังเกี่ยงกันไปมา โยนกันมั่วไปหมด จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้มา คนระดับสูงของรัฐบาลบางคนไปอเมริกา อุตส่าห์ไปพบสวแทมมี่ดักเวิร์ธที่ผลักดันการมอบไฟเซอร์เพิ่มให้ไทย ก็ดันไปพูดเรื่องเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว Bio Circular Green Economy หรือ BCG Model และเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ SDGs อะไรที่มันไม่อยู่ในความสนใจของเขาเลย และมันล่องลอย แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกลับมาสักเท่าใด แล้วไหนจะวัคซีนโมเดอร์นาที่ป่านนี้ยังอยู่ไหน เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้ ข้อมูลตัวเลขทั้งหลายของรัฐก็ขัดกันเอง มั่วไปหมด คือไม่รู้ว่าบริหารทำงานกันอย่างไร ถึงได้ห่วยไร้ประสิทธิภาพได้ขนาดนี้ น่าจะอายเด็กๆกันบ้าง สำหรับผมนะ ถ้าจะบริหารกันแบบนี้ ต่อให้เอาคุณเพนกวินพริษฐ์ที่จนปัจจุบันยังถูกคุมขังอยู่อย่างน่าอดสู แล้วให้เขามาเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้เลย ผมก็ว่ายังดีกว่า และมีวุฒิภาวะมากกว่า ผู้นำแบบที่ไปยืนคุยกับวัวได้หลายเท่านัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ